ยูซีพอดแคสต์สาระดีๆจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ฟังที่กคารบทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ UC Podcast สาระดีๆจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณหมอวิรัติเอื้องพูนสวัสดิ์นะครับผู้ในการสภาเกิดสุขพกรุงเทพานคกรสวัสดีครับเรากําลังอยู่ในช่วงของเขาบอกเป็นขาลงโควิดนะครับจริงก็น่าจะจริงนะดูตัวเลขแล้วน่าจะจริง หรือเปล่าอแต่ก็บอกว่าอาวุธสําคัญนะไม่ว่ามันจะขาคงที่ขาลงขาขึ้นอะไรก็ตามแต่เนี่ยสาคัญที่สุดคือต้องฉีดวัคซีนต้องฉีดวัคซีนวัคซีนนี้เป็นเป็นอาวุธสําคัญที่เราจะสู้กับโควิดนะครับ,รบแต่ว่าเอ้เราก็รณรงค์เนาะนะครับก็ฉีดวัคซีนกันเยอะมากขึ้นนะครับแต่ก็ยังมีบางคนยังกล้ากลัวกลัวบางคนยังสงสัยถามทีดนึงสปสชกับการฉีดวัคซีนโควิดเนี่ยสปสชเข้าไปมีบทบาทอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนครับ กอ็อย่างที่อย่างที่คุณหมอพูดถึงเนาะว่าอาวุธสําคัญที่สุดในการจัดการกับโควิดเนี่ยมันคือวัคซีนนะครับเพราะอะไรเพราะว่าไอ้ตัวโควิดเองเนี่ยไอ้โรคเนี่ยมันเป็นโรคที่มันเป็นการติดต่อผ่านเรื่องของการฟุ้งกระจายของเชืออ้อในอากาศเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอนุภาพของมันในการแพร่กระจายเชื้อมันค่อนข้างสูงสูงพอๆกับโรคหัดน,นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่สามารถที่จะทําให้คนเนี่ยเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ได้มากนะครับประมาณ85-90%เนี้ยนะครับมันมันจะไม่สามารถสกัดการแพร่กระจายเชื้อได้ทีนี้วิธีการมันก็มี2วิธีเนาะวิธีการแรกก็คือปล่อยให้มันเป็นให้มันหมดเลยทั้งประเทศทั้งโลกเราจะได้มีภูมิไงเราจะมีภูมิแต่ไปถึงจุดนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นอาจจะอาจจะเสียหายเยอะใช่คนอาจจะตายเยอะล้มตายเยอะ ระบบสารณสุขอาจจะแบบไม่สามารถที่จะจัดการกับคนที่ป่วยนะเพราะฉะนั้นมันก็มีทางเลือกหนึ่งก็คือใช้วัคซีนแต่นี้วัคซีนที่มาใช้กับกับโรคโควิดนี่นะครับเพื่อเอิญมันเป็นโรคอุบัติใหม่เนาะมันมันยังไม่ได้มีวัคซีนที่มันแบบว่ารับประกันล้อเปอร์เซ็นต์ว่ามันปลอดภัยจริงเพิ่งคบกันยังพิ่งจะเดทกันไม่ได้ยังไม่รู้ใจกันใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือมันจะต้องใช้ใช้วัคซีนที่ ที่ที่ภายใต้การการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะครับทีนี้ไอ้ตอนที่มันพัฒนาอย่างรวดเร็วนี่นะครับอ,อ,องค์การในโลกเขาก็ต้องต้องตัดสินใจเนาะว่าในสภาวะฉุกเฉินแบบนี้วัคซีนนะที่ที่ผลิตมาสามเทคนิคนี่นะครับจะไม่ว่าจะเป็นจาก จากจากเชื้อตาย<ม>จากเชื้อที่มันเป็นเวกเตอร์<ม>หรือว่าจากเอ็มน์เอจาก <c oughs> บางชิ้นส่วนของตัว <c oughs> ตัวไวรัสเองที่จมาพัฒนา <c oughs> เพื่อจะทําให้เกิดภูมิคุ้มกันอะไรพวกนี้เนี่ย <c oughs> นะมัน,มนเ,เราเรารู้อยู่ว่าไอวัคซีนจากเชื้อตายมันปลอดภัยที่สุดเนาะนะแต่อีกสองเทคนิคเนี่ยเวกเตอร์ที่เป็นพาหะแต่เอ็มน์เอเนี่ยมันยังมันยังไม่ได้มีงานวิจัยที่รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์ว่ามันปลอดภัยแต่ว่ามันต้องใช้เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้เรื่องพวกนี้เป็น,เ,ปนเรื่องของของของการอยู่ในสภาวะฉุกเฉินระดับโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีความจําเป็นว่าถ้าเกิดเราต้องเอามาใช้เนี่ยนะครับเราจะรับประกันความมั่นใจให้กับประชาชนได้อย่างไรนี้ว่าคุณควรต้องฉีดนะเพราะว่าอย่างน้นอยๆมันเกิดความความมั่นใจว่าประเทศชาติเนี่ยมีมีพลเมืองมีภูมิค,มคุ้มกันหมู่แล้ว ก็คือว่ามาใหม่แหละองค์การอนามัยโลกเขาก็อนุญาตแหละแต่ว่าอนุญาตแบบฉุกเฉินใช่ไหมฮะเอามาก่อน่างนั้นสปชก็เลยเข้าไปมีบทบาทตรงนี้แหละใช่นะฮะทำไงฮะก็ก็คือเราบนพื้นฐานของความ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 ที่มันอาจจะยังเป็นเรื่องของการที่เรายังกําลังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาวัคซีนเนาะเนาะเราก็มีความจําเป็นที่จะต้อง ทำให้ประชาชนเกิดความมั่นใจว่าถ้าเกิดคุณมีปัญหาหลังจากการฉีดวัคซีนนะครับปัญหานี้อาจจะเป็นปัญหาโดยตรงจากวัคซีนเองก็ได้หรือว่าเราเองเรายังไม่ไม่สามารถพิสูจน์ได้เนาะว่ามันไม่ได้เกิดจากวัคซีนเนี่ยนะครับเราจะทำอย่างไรให้ประชาชนมีความรู้สึกว่าขอให้ไปฉีดวัคซีนทุกนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับรัฐบาลยังดูแลอยู่ครับ นะครับก็ก็มันก็จะเป็นเรื่องเรื่องเรื่องที่จะทําให้ประชาชนเกิดความมั่นใจนะครับในการที่จะไปรับวัคซีนนะครับซึ่งมันเป็นแคมเปญระดับชาติจริงๆมันต้องต้องบอกว่าเป็นแคมเปญระดับโลกระดับโลกเลยเนาะประเทศเรานี่ทําเลยนะหลายประเทศก็ทําเหมือนกันนะฮะแต่สมมติผมไปฉีดวัคซีนนะฮะไปฉีดวัคซีนที่หน่วยนะฮะแล้วกลับมาบ้านเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าโอ้โหผมปวดแขนปวดตุยๆตรงเนี้ยนะฮะ นอย่างนี้ถือว่าผมได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีนอย่างที่อาจารย์ว่าไหมคก็ถือว่าน่าจะใช่เนาะเพราะปกติฉีดวัคซีนเนี่ยบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยมักจะมีอาการอาการอาการที่แบบว่าตุยตุยเออมาตุยตุยจุดเออจุดที่จุดที่ฉี่แต่อย่กไปบอกว่าจริงๆแล้ววัคซีนอื่นๆเมันก็เป็นเป็นเหมือนกันเนาะเนาะทีนี้เราบอกว่าเอ๊ะแค่ไหนอืแค่ไหนที่บอกว่าเอ๊ะรัฐบาลจะ ช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับมันก็ต้องดูเป็นเคสเคสไปแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่มั่นใจคุณก็ส่งเรื่องมาก่อนะครับแต่ว่าโดยปกติเนี่ยไอไอไออาการที่เราจะพบทั่วๆไปอาการข้างเคียงนะครับจากจากวัคซีนจากการฉีดวัคซีนโควิดเนี่ยแต่ละตัวมันก็ไม่เหมือนกันเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็คือมีมีไข้นะครับปวดนะครับปวดปวดแขนนะครับมีไข้ บางบางบางชนิดอาจจะมีอาการท้องเสียบ้างอะไรเงี้ยนะครับชั่วคราวนะครับวันสองวันอะไรเงี้ยถ้าเกิดประเภทอย่างเงี้ยปวดเมื่อยตามตัวหรืออะไรเงี้ยก็เราลองดูก่อนละกันว่ามันมีผลกระทบต่อการดําเนินชีวิตไหมการทำมาหากินไหมอะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่าประเภทที่มันค่อนข้างจะเป็นอาการทั่วๆไปที่พบเนาะแล้วเราก็มีความเชื่อมันไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับชีวิตเราการทำมาหากินอะไรของเราเนี่ยนะครับผมคิดว่า ไอ้นนตรงนี้เนี่ยก็ขอความกรุณานะขอความร่ำรวย่า<ข>อ,อ,อย่าอย่าขอขอย่าเอาเข้ามาเลยจนะสมมติผมไปฉีดฉีดตรงนี้เนาะหนึ่งตรงนี้เสียแล้วผมกลับไปเนี่ยมันปวดบวมแดงร้อนตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยอย่างอื่นผมไม่เป็นเลยนะใครเคยอะไรก็ไม่เป็นหรือมีมีไขต้ต่ำๆนะผมก็นอนแล้วก็ตื่นมาเมื่อมันก็โอเคไอ้อย่างนี้ถือว่าปกติเนาะใช่ใช่เนาะอย่าขอเข้ามาเลยครับจริงๆขอเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะแต่ว่าจริงๆมันเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเกิดผมฉีดไปแล้วมันปวดบวมแดงร้องผมก็มีนะกลับไปขึ้นมันมึนหัวฮะแล้วผมก็ท้องเสียด้วยแล้วโอ้โหไม่ไหวแล้วตอนกลางคืนก็อาเจียนออลูกๆพาไปที่โรงพยาบาลพาไปนอนออโรงพยาบาลคุณหมอดูแลนอนสองวันออไอ้อย่างเนี้ยผมทําเรื่องเข้ามาได้ไหมฮะได้อย่างนี้ได้เลยเนาะได้โอเคงั้นเอาเป็นว่าถ้าเกิดมีอาการอย่างที่ว่าเนี่ยนะนะถึงท่านล้มหมอนนอนเสือเข้าโรงพยาบาลเนี่ยท่านขอรับความช่วยเหลือมาได้ออนะครับ<ๆ>แล้วขออย่างไงฮะอาจารย์อ๋อมันก็จะมีวิธีการอเนาะ เออหนึ่งเนี้ยคุณเออคุณต้องมั่นใจก่อนเนาะคุณต้องมีหลักฐานการฉีดก่อนเนาะนะแล้วก็สมมุติว่าคุณไปฉีดที่จังหวัดไหนคุณยื่นเรื่องที่จังหวัดนั้นอย่างเช่นที่เราเจอเนาะสถานีกลางบังซื่อมีมีคนปริมณฑลเข้ามาเยอะแยะเต็มไปหมดแต่ว่าเขาก็จะมีแบบหลักฐานใน้หมอพร้อมนะใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกันเนาะ คุณมาฉีดที่บางซื่ออบ้านคุณอยู่นนทบุรีอยู่ปทุมธานีอยู่อะไรเงี้ยนะครับก็ถามว่าขอที่บ้านได้ไหมขอที่ปทุมธานีได้ไหมขอที่นนทบุรีได้ไหมเราบอกว่าหลักการของเราก็คือไปฉีดที่ไหนอไปขอที่นั่นเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมาขอที่ทําเรื่องที่กรุงเทพมหานครวิธีการก็คือคุณก็ไปดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดจากจากเว็บนะครับของเราเนี่ยสำร้ใช่ใช่ไปดาวน์โหลดคำร้องถ้าเกิดไม่แน่ใจไม่ทราบอะไรติดต่อหน่วยบริการนะครับหรือว่าหรือว่าสอบถามเข้ามาที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติโทรมาสายหนึ่งสามสามศูนย์หนึ่งสามสนย์ก็ได้เนาะเเออถามก่อนว่ามีหลักฐานในที่ที่ต้องการใช้บ้างหนึ่งอ่ะโหลดคำร้องอ่ับ หลบทรร้องเสร็จก็ต้องยื่นเรื่องประกอบหลักฐานต่างๆเช่นคุณไปรักษาที่โรงพยาบาลขอประวัติมาเนาะประวัติว่าไปแอดมิดมาหมอรูความเห็นอะไรว่าอย่างไรนะครับแล้วก็เอาไอ้พวกสำเนาบัตรประชาชนนะครับแล้วก็อย่าลืมสมุดธนาคารด้วยนะครับเผื่อถ้าเกิดว่าเขาก็ถ้าเกิดว่า สมชจ่ายใช่ไหมสมมติจ่ายเขาก็โอนเลยครับไม่ต้องมารับเงินสด่ต้องโอนเข้าบัญชีเลยใช่โอนเข้าบัญชีเลยระบบมันเป็นแบบอาจารย์มีคนเขาถามบอกว่าเนี่ยเราไปเอาหลักฐานจากโรงพยาบาลนะไปเอาหมอวินิจฉัยยังไงเอาถ้าเกิดคุณหมอเขาไม่ได้วินิจฉัยว่าฉันแพ้วัคซีนนะฉันจะเปิกได้ไหมยื่นเข้ามาก่อนครับ คุณมีอาการคุณก็เขียนให้มันชัดเจนเนาะว่ามันมีอาการอะไรอย่างไรหมอจะเาอาการให้เล่าอาการเพราะในใบคําร้องมันจะมีเขียนให้เขียนเล่าอาการเดี๋ยวกรรมการเขาจะบอกบอกกรรมการพิจารณาแล้วกรรมการที่เป็นใครอาจารย์กรรมการเนี่ยไี้บอกได้ไหมบอกได้สิถ้าชาวบ้านอยากรู้ก็เป็นเป็นคือมันจะมีหลายองค์ประกอบเนาะเราเราจะมีองค์ประกอบประมาณไม่เกินห้าคนนะครับก็จะมีมี ผู้มีการเขตเนี่ยก็จะเป็นเลขานุการเนาะแล้วก็จะมีผู้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์แล้วก็บางทีเราก็จะมีตัวแทนของภาคประชาชนด้วยเข้าไปนั่งช่วยพิจารณานีครับองค์ประกอบประมาณ4-5คนคณะกรคนกมารอนุคนตัวใหก็จะได้คล่องตัวเนาะจะได้คล่องตัวอย่างคิดพิจารณากันทุกสัปดาห์เลยไหมครับเนี่ย ของกทมนี่ทุกสัปดาห์ทุกสาหที่กทมฉีดเยอะฉีดเข้าไปร้อยประมาณร้อยเข็มหนึ่งเนี่ยเห็นเขาบอกว่าฉีดไปร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ร้อยร้อยร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เพราะอะไรเพราะมีคนต่างจังหวัดมาฉีดด้วยนะครับคนเมันเกินร้อยสถานีกลางบางซื่อนะ้คนเยอะมากเลยใช่เนาะเข็มสองนี้เข้าไปเกือบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับครับเพราะฉะนั้นในในเขตเราเนี่ยฉีดเยอะที่สุดแล้วครับเทียบกับทั้งประเทศ มาทุกสัปดาห์ครับแล้วก็มีหลายชุดด้วยคณะอนุกรรมการก็มีหลายชุดเพราะว่าเอาไม่ทันช,ชุดเดียวเอาไม่ทันก็พยายามทําให้เหร็วนะครับคราวนี้บังเอิญน,นะอาจารย์บังเอิญว่าแต่พี่น้องประชาชนฟังอยู่ตอนเนี้ยโอ้พึ่งทราบว่าเอา้าได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยมีเงินเยียวยาด้วยทําเรื่องตอนนี้ทําเรื่องเป็นละแต่บังเอิญว่าเพิ่งจะมาทราบฉีดเป็นปีที่แล้วนะฮะฉีดไปปีที่แล้ว ฉีดไปปีที่แล้วฉีดไปปีที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยฉีดแล้วก็มีอาการแต่ตอนนั้นไม่รู้ว่าได้รับเงินเยียวยาได้ทําเรื่องได้ตอนนี้รู้ละจะไปยื่นตอนนี้ได้ไหมครับเออได้ภายในสองปีเนาะสองปีแต่แต่อันนั้นก็คือว่าเป็นอาการในอดีตนะถูกต้องถูกต้องแต่แต่ไม่ใช่ว่าแบบว่าเป็นเป็นมาแล้วฉีดมาแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วมีความรู้สึกว่าเพิ่งจะเป็นอาการตอนนี้เอผ่านไปแล้วหนึ่งปีเราจะ มั่นใจได้ังี้ยมันจากวัคซีนหรือมันจากจะพิสูจน์เรื่องอื่นอนอาจนั้นพิสูจน์ยากแต่ว่าถ้าตอนนู้นฉีดแล้วเนี่ยโอ้ล้มหมอนอนเสือนอนโรงพยาบาลแต่ไม่รู้ว่ามีเงินหลักฐานมีหมดแล้วยื่นตอนนี้ก็อย่างได้ไม่เกินสองปีครับโอ้แจ๋วแากเลยฮะเจ๋วมากเลยเมื่อกี้อาจารย์เล่าให้ฟังแล้วนะว่ามีกรรมการมีกรรมการมีผู้ทรงคุณวุฒิมีอาจารย์ก็เป็นกรรมการเลยเขาด้วยนะฮะอยู่ในทีม เราเพิจารณากันทุกสัปดาห์นะครับการโอนเงินสมมุติเราพิจารณาแล้วมีการจ่ายเงินช่วยเหลือเราก็จะโอนผ่านธนาคารนะที่ที่เป็นสมุดบัญชียื่นมาให้นะครับประชาชนต้องกังวลอะไรไหมฮะกังวลสมมุติว่าเข้ามาแล้วแมเขาจะกังวลว่าหลายคนถามว่าแล้วเขาจะให้หรอสพชเนี่ยที่ผ่านมานี่<ๆ>ก็ให้บ้างไหมนะครับอาจารย์อยู่กทมเนี่ยนะครับพิจารณาไปแล้วเนี่ยนะครับจ่ายไปแล้วบ้างไหม จ่ายไปทั้งเยอะตัวเลขเยอะมากเลยจ่ายไปเท่าไหร่แล้วกทามอจ่ายไปเท่าไหร่ครับเดี๋ยวขอดูตัวเลขนิดนึงนะครับผมดูตัวเลขนะนะจ่ายไปนี่หลักเยอะมากเลยนะจ๊ะนะครับครับนะครับไม่น้อยไม่ต้องกังวลอะไรนะฮะครับนะครับแล้วสมมุตินะมีนะฮะญาติก็บอกว่าเอาละตอนนี้รู้ช่องทางการการเบิกยื่นเรื่องยังไงละนะฮะสมมุติว่าญาติเขามายื่นเรื่องวันนี้ครับนะครับยื่นเรื่องวันนี้ นะก็ต้องใช้เวลาเท่าไหร่สมมติว่าเขาเขาได้รับการพิจารณาได้รับเงินด้วยต้องใช้เวลาเท่าไหร่คือ,อ,อพอยื่นเข้ามาปุ๊บเนี่ยกระบวนการก่อนก่อนเข้าสู่กระบวนการพิจารณามันก็มีเส้นทางมนเ,เราเนี่ยจะพยายามทําให้เร็วที่สุดนะครับโดยปกติเราก็จะกินเวลาประมาณ5้าถึงสิบวันนะครับห้าถึงสิบวันมันขึ้นกับมันขึ้นกับหนึ่งเนี่ย ปริมาณของการรองเข้ามาเนี่ยนะครับในในในระหว่างนั้นเนี่ยเป็นเช่นไรครับแต่เมื่อไหร่ที่มันเข้าสู่กระบวนการในการพิจารณาแล้วของคณะอนุกรรมการเนี่ยเราการันตีว่าหลังจากพิจารณาแล้วถ้าสมมุติว่าเราอนุมัติครับไม่เกินห้าวันครับโอ้ยนี้เร็วแล้วเร็วแล้วไม่เกินครับเพราะฉะนั้นรวมทั้งหมดอืนะครับเอาเอาตีซะว่าไอ้กระบวนการก่อนหน้านี้เพราะว่ามันต้องมีการ อาจจะต้องโทรศัพท์ว่าหลักฐานไม่ครบขอเอาส่งหลักฐานมาเพิ่มอะไรเงี้ยประมาณสักสิบวันเนาะสิบบวกห้าก็ประมาณสิบห้าวันประมาณสองสัปดาห์สองสัปดาห์นะสองสัปดาห์ไม่เกินนี้นะบวกลบนิดหน่อยเผื่อเผื่อช่วงนั้นเคสเยอะใช่ไหมเคสเยอะเคสน้อยก็จะมีผลนิดหน่อยอย่าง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 ช่วงเนี้ยครัทางสิทธิประกันสังคมเนี่ยที่ช่วงประมาณสักมิถุนาในช่วงนั้นเนี่ยมันมีมันมีบอกว่า ประกันสังคมจะดูแลนะเราจะมีการเดียวช่วยเหลือเบื้องต้นเช่นเดียวกันกับกับกับสปสชอะไรเนี่ยนะครับล้วก็อาจจะมีการโอนเคสไปช่วงนั้นแล้วก็ตาหลังเขาก็บอกว่าขอให้ทางสปสชช่วยพิจารณาสิทธิประกันสังคมให้ด้วยเขาจะพิจารณาเฉพาะสิทธิแรงงานต่างด้าวอานเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนั้นเนี่ยมันก็จะมีเคสตกค้างอยู่จํานวนพอสมควรที่เขายังส่งกลับมาให้เราเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงที่เรากําลังดําเนินการอย่างด่วนที่สุดเพราะเป็นเคสที่สะสมอะไรกัเลนะครับถ้างิั้นก็อาจจะติดอยู่เรื่องเดียวว่ามีอยู่ช่วงนึงคือเดิมเนี่ยเงินช่วยเหลือเบื้องต้นเราให้ทุกสิทธิ์แต่ว่าช่วงหนึ่งนียทางประกันสังคมท่านมีหนังสือนะมีมีประกาศออกมาะเราจึงไม่ได้พิจารณาเคสประกันสังคมเพราะว่าทางประกันสังคมเนี่ยรับไปดูแลแต่ว่าตอนนี้ทางประกันสังคมเนี่ยทำหนังสือมาแล้วชัดเจนแล้ว่าชัดเจนดูแลสิทธิ์ แรงงานต่างด้าวที่ทำประกันสังคมทุกเคสเขาก็เลยต้องส่งกลับนะทุกเคสที่เป็นคนไทยสปชดูแลแต่เคสแรงงานต่างด้าวที่ประกันสังคมท่านดูแลนะครับตอนนี้ตอนนี้ทุกสิทธิ์ไม่ต้องกังวลละนะครับอาจารย์เหมือนเรื่องนี้เป็นเรื่องดีเนาะอาจารย์มีตอนท้ายเนี่ยอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนในเรื่องของเงินเยียวยาสักนิดหนึ่งไหมครเชิญครับก็คิดว่า เรื่องของการเยียวยาเนี่ยนะครับมันก็คงเป็นเป็นเรื่องที่ทําให้พวกเราเนี่ยเกิดความมั่นอกมั่นใจในการรับวัคซีนนะครับแต่ว่าก็อย่างที่ทราบนะครับว่าวัคซีนเนี่ยมันยังมันมันมันยังอยู่ในกระบวนการที่มันทั้ง3ามเทคนิคะเนาะมันยังไม่ได้สามารถบอกได้ว่ามันมันเกิดความปลอดภัยขั้นสูงสุดเนาะเนาะแต่ว่า เราด้วยความปรารถนาดีนะครับอยากทําให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ในประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดท่านท่านไม่ได้เสี่ยงจากการฉีดวัคซีนเนี่ยท่านก็จะไปเสี่ยงกับการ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 เกิดโรคนะครับซึ่งการเกิดโรคมันก็อาจจะมีผลข้างเคียงตามมาเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังมีความปรารถนาดีนะครับว่าเราอยากให้ประชาชนคนไทยเนี่ยทุกคนเนี่ยนะครับได้รับวัคซีนอย่างทั่วถึงนะครับ มีระบบสาธารณสุขที่จะช่วยดูแลนะครับในกรณีที่เกิดผลข้างเคียงนะครับจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยเท่าที่จากงานวิจัยพบนะครับผลข้างเคียงที่เกิดจากวัคซีนนะครับส่วนใหญ่มันไม่ได้รุนแรงไม่ได้ร้ายแรงแต่ว่ามันอาจจะเกิดความบังเอิญน,นะครับว่าท่าน นะครับมีปัญหาสุขภาพอยู่ดั้งเดิมนะครับแล้วก็มาฉีดวัคซีนแล้วก็เลยเกิดปัญหาแต่ว่าตราบเท่าที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันไม่ได้เกิดจากวัคซีนเราดูแลท่านครับนะครับดังนั้นให้เราอุ่นใจไว้นะครับว่าว่าสิ่งที่เรามอบให้กับท่านเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับวัคซีนเนี่ยกว่าจะเลือกมาแต่ละตัวนะครับทางรัฐบาลเองก็มีความปรารถนาดีนะครับว่า เลือกตัวไหนนะครับจะไปควายกับตัวไหนนะครับเพื่อทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดใน,นเรียวการเราก็พยายามคำนึงถึงความปลอดภัยสูงที่สุดด้วยเช่นเดียวกันครับครับในอันที่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดเรื่องของการฉีดวัคซีนโดยสรุปก็คือว่าวัคซีนฉีดนะครับดีกว่ายังไงก็ทําให้เราปลอดภัยจากการติดเชื้อในครั้งนี้นะครับ<ช>และนี่ก็คือสาระดีๆในเรื่องของการเอาเงินเยียวยา วัคซีนนะครับในวันนี้นะครับขอบคุณอาจารย์วิรัตนะครับครับครับสวัสดีท่านผู้ฟังครับยูซีพอดแคสต์สาระดีๆจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ